ผมเจออันนี้อีกครับ Classic Bear ครับ Beverly Hills Polo Club หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เขาบอกขายร้อยเก้าเก้าครับ ผมเลยต้องขอซื้อหน่อยแล้วกันนะครับ ซื้อแล้วกันนะครับร้อยเก้าเก้าแล้วก็ ไปได้อันนี้มาครับ The Classic Bear Beverly Hills เป็นผ้าเช็ดตัวนะครับ ซึ่งตอนแรกผมนึกว่าเป็นผ้าเช็ดหน้า เอ่อ ผ้าเช็ด ยังไงดีอะเวลาเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่ครับ มันผืนใหญ่กว่าที่คิดมากเลยครับ แล้วราคาเต็มแปะไว้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เก้าสิบ ไทยที่ครับ ผมซื้อมาเท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบเก้าครับ ก็เหลือเชื่อมากเลยครับ ผมก็ดีใจมากที่ได้ของถูกนะครับ ปกติผมไม่ซื้อของเต็มราคาแพงนะครับ ถ้าไอ้พวกแบรนด์เนมพวกเนี้ยนะครับ แต่นี่คือดีใจครับ ที่ประหยัดเงินนะครับ ตอนเนี้ยก็ยังพอมีอยู่นะครับ ผมดูอยู่ที่ซีคอน ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ ถ้าใคร ใครดูคลิปนี้เร็วแล้วก็ไปซื้อก็ได้นะครับ แค่กล่องก็หรูแล้วครับเนี่ย เหมาะสำหรับซื้อเป็นของขวัญนะ ผมคิดว่านะครับ แต่ใช้เองก็ผมใช้อย่างผมมาซื้อมาใช้เองนะครับ น่ารักดีครับ